สวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมเซลซิ่งอีกแล้วนะครับวันนี้ซิ่งมีเจ้ารถคันนี้เลยครับมาแนะนำให้รับชมหนึ่งคันนะครับเป็นเจ้าตัว Honda Jazz นะครับเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า Option ตัว V นะครับตัวรถเนี่ยเป็นรถปี สองพันสิบสอง เลยนะครับเกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะครับสภาพนี้บอกได้เลยนะครับเด็ดมากๆเลยนะครับใครที่อยากจะหาแจ๊สไปใช้งานนะครับคันนี้บอกเลยครับเลขไมล์แค่ หกหมื่น กว่ากิโลเท่านั้นไม่เสียเวลาในการรับชมไปชมกันเลยดีกว่าครับไปครับ มาเดี๋ยวเราไปดูสภาพรอบคันของเจ้า Honda Jazz คันนี้กันดีกว่าครับสภาพตัวรถนะครับด้านนอกเนี่ยรถเนี่ยจะเป็นสีขาวมุกนะครับเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับผม ตัวกระจังหน้านะครับตัวนี้ลูกค้าเดิมเปลี่ยนมาใหม่นะครับเป็นกระจังหน้าจริงๆปกติกระจังหน้าแบบนี้จะเป็นกระจังหน้าที่ใส่ในตัวรุ่นที่เป็นไฮบริดนะครับแต่ว่าคันนี้เนี่ยจะเป็นตัวที่เป็นน้ำมันล้วนเลยนะครับผมไม่ใช่ตัวไฮบริดนะครับผม อ่ามีไฟตัดหมอกมาให้แล้วนะครับแล้วก็ด้านหน้าสังเกตได้เลยนะครับว่าจะมีสเกิร์ตรอบคันมาให้เลยนะครับผมแบบนี้นะครับผมสเกิร์ตรอบคันสวยๆแบบนี้นะครับ ตัวตัวรถนะครับจะเป็นล้อล้อแม็กนะครับแล้วก็คันนี้ได้ยางปีใหม่ด้วยนะครับปี สองพันยี่สิบ เลยนะครับผมอันนี้ นะครับผม สเกิร์ตข้างนะครับรอบๆคันมีมาให้เช่นกันนะครับผม แล้วก็สปอยเลอร์ด้านหลังนะครับก็มีมาให้แล้ว นะครับติดตั้งครีบฉลามมาด้วยนะนี่สวยๆเลยนะครับผม ก็เรียกว่าใครที่หา แจ๊สนะครับคันคันนี้เนี่ยไม่อยากให้พลาดเลยนะครับสภาพสวยมากๆเลยนะครับด้านหลังนะครับมีเซ็นเซอร์กะระยะถอยหลังมาให้แล้วนะครับสี่จุดนะครับผมตรงนี้นะครับผมหนึ่งจุด สองจุด สามจุดแล้วก็สี่จุดตรงนู้นนะครับแล้วนี้ตัวหูลากนะครับจะเป็นสไตล์อันนี้แต่งแปะไว้เฉยๆนะฮะ น่าจะลากไม่ได้จริงนะ โอเคนะครับ นี่นะครับสปอยเลอร์หลังนะทรงมูเก้นนี่นะครับผมสวยๆเลย นะครับ อ่ะ ดิสเบรกหลังนะครับมี ติดแม่ปั๊ม Brembo นะอันนี้ไม่แน่ใจว่าของแท้หรือว่าเป็นตัวแปะหลอกนะครับก็เจ้าของเดิมติดมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เอาไปหล่อๆเลยนะครับผม โอเค สภาพภายนอกประมาณนี้นะครับผมสวยๆเลยไม่มีตำหนิริ้วรอยใดๆนะครับ เดี๋ยวเราไปดูบอดี้โครงสร้างนะครับ กันต่อดีกว่าครับไปครับผม เรามาดูเรื่องตัวถังบอดี้กันบ้างนะครับสำหรับด้านหน้านะครับตัว ฝากระโปรงนะครับเราเริ่มที่ฝากระโปรงแล้วกันนะครับสติกเกอร์นะครับที่บ่งบอกว่าเดของเดิมจากศูนย์เนี่ยก็ยังมีมาให้ครบเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นมอกนะครับ สติกเกอร์ตัวถังนะครับแล้วก็ตัวสติกเกอร์อันนี้จะเป็นสติกเกอร์เกี่ยวกับน้ำยาแอร์นะ นะครับว่าซีลเดินสวยเรียบปกตินะครับผมเดิมๆเลยนะครับเม็ดอาร์คนะครับชัดเจนคมๆเลยนะครับผมด้านหน้านะไม่มีอุบัติเหตุนะครับผมซีลเดินสวยนี้นะ นี่นะครับผม ซอกเดิมนะครับผมซอกด้านในนะครับสังเกตเห็นว่าไม่มีรอยประแจขันเนาะอันนี้ก็เดิมๆนะครับอันนี้จากการใช้งานมีบ้างนะครับผม มีเบรก เอ บี เอส มาให้นะครับถุงลมนิรภัยมีมาให้อยู่แล้วนะครับด้านในเดี๋ยวเราค่อยไปดูกันนะครับคันหน้านะครับนี่นะครับ นี่เนาะเห็นไหม คมๆเลยนะตัวปั๊มด้านคานหน้านะครับน็อตเนิร์ดไม่ขยับเลยนะครับผม นี่นะครับผม นี่นะครับน็อต ด้านหน้าคานหน้าเดิมไม่มีแกะซอกด้านนี้บ้างนะครับก็เดิมๆเช่นกันนะครับผม อ่านะครับ คันนี้นะครับมั่นใจได้เลยนะครับเรื่องโครงสร้างนะครับมีบริษัท Good Inspection นะครับตรงนี้นะครับมาตรวจสอบให้นะครับใครที่ดูรถไม่เป็นนะครับคันนี้การันตีโครงสร้างให้แน่นอนนะครับจากบริษัท Good Inspection ซึ่งเป็นบริษัทกลางในการตรวจสอบสภาพรถนะครับมา การันตีคันนี้ให้อีกชั้นหนึ่งด้วยนะครับลูกค้าจะได้สบายใจนะครับผมว่ารถคันนี้ไม่มีอุบัติเหตุชนหนักแน่นอนนะครับ เม็ดอาร์คด้านข้างประตูนะครับนี่นะครับ เดิน คมๆจากโรงงานนะครับทั้ง ทุกด้านทุกด้านเลยนะครับอันนี้คมๆเลยนะ อ่าเดิมๆเลยนะครับ นี่นะครับเรื่อง body นะครับการันตีได้เลยนะครับคันนี้ไม่มีชนหนักแน่นอนนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราไปดูภายในกันต่อดีกว่าครับผมไปครับ สำหรับห้องโดยสารนะครับตัวนี้นะครับจะเป็นเบาะเขาเรียกว่าเป็นเบาะผ้านะครับผมเป็นเบาะผ้าสีม่วงนะครับผมแบบนี้นะครับ ตัวสวิตช์กระจกไฟฟ้าสี่บานนะครับ central lock นะครับมีมาให้เลยนะครับผมแล้วก็กระจกมองข้างก็เป็นแบบปรับไฟฟ้านะครับผม นี่นะครับเบาะผ้าสวยๆนี้แบบนี้จากโรงงานเลยนะ นี่นะครับผมก็ใครที่ชอบแบบรถสไตล์เดิมๆนะครับพื้นๆจากโรงงานเนี่ย คันนี้ไม่ได้ตกแต่งอะไรภายในเพิ่มมาเลยนะครับผมภายในสวยนะครับผมวิทยุนะครับจะเล่น ซี ดี ได้ เอ็ม พี สาม นะครับแล้วก็จะมีสายเสียบ ยู เอส บี ตรงนี้นะครับแล้วก็ช่อง ชาร์จแบต power outlet อยู่ตรงให้ตรงนี้นะครับเกียร์เป็นเกียร์ออโต้แบบนี้นะครับผม แล้วก็ที่พวงมาลัยนะครับจะมีพวงมาลัยฟังก์ชันควบคุมเครื่องเสียงได้นะครับ Airbag มีมาให้ในคู่หน้านะครับสองใบนะครับผม จุดเด่นของแจ๊สนะครับที่คนนิยมใช้งานนะครับก็จะเป็นเรื่องของ เบาะด้านหลังนะครับเบาะด้านหลังเนี่ย นอกจากกว้างแล้วนะครับรุ่นนี้เนี่ยถ้าเป็นตัว V เรายังสามารถพับแยกได้นะครับพับราบแบบนี้ นี่นะครับพับราบแบบนี้นะ แล้วก็ พับตั้งขึ้นมาได้ นะครับนี่ นะครับ พับเก็บแบบนี้นะครับการปรับเปลี่ยนการใช้งานที่ค่อนข้างหลากหลายแล้วก็สะดวกสบายนะครับทำให้ Honda Jazz เนี่ยเป็นรถที่ค่อนข้างตอบโจทย์วัยรุ่นหรือว่าทุกเพศทุกวัยเหมือนกันนะครับผมอันนี้พับได้ทั้งสองตัวเลยนะครับแบบนี้นะครับผม อ่าขออนุญาตทำตัวอย่างให้ดูฝั่งเดียวแล้วกันนะครับผม นี่นะครับ ห้องเก็บสัมภาระด้านหลังเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ สำหรับห้องเก็บสัมภาระด้านหลังเนี่ยค่อนข้างจะกว้างอยู่แล้วนะครับสำหรับ Honda Jazz นะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือเราสามารถพับเบาะแถวที่สองเนี่ยทั้งสองตัวพับราบไปได้เลย เพื่อให้แบบว่าเราสามารถมีพื้นที่นะครับในการวาง สัมภาระได้นะครับนี่นะฮะก็จะค่อนข้างกว้างแบบนี้เลยนะครับผมก็เรียกว่าตอบโจทย์สำหรับใครที่ชอบจุของสัมภาระไว้ในรถเยอะๆนะครับคันนี้ ก็น่าจะครบถ้วนกันแล้วนะครับผม โอเค นะครับ อ่ะลืมแจ้งเลขไมล์กันสักเล็กน้อยนะครับเลขไมล์สำหรับคันนี้นะครับเลขไมล์เพียงแค่ หกหมื่นสี่พัน กิโลเท่านั้นเองนะครับผม รถคันนี้นะครับไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำแน่นอนนะครับมีบริษัทกลางของ Good Inspection มาตรวจสอบสภาพให้นะครับ สำหรับ ลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจ Honda Jazz หนึ่งจุดสอง ตัว V ปี สองพันสิบสอง คันนี้นะครับราคาตั้งเอาไว้เพียงแค่ สามแสนสามหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นเองนะครับได้ไมล์แค่ หกหมื่น กว่ากิโลนะครับแล้วก็ได้รถสภาพสวยๆแบบนี้ไปใช้งานไม่เคยติดแก๊สไม่เคยชนหนักมีใบรับประกันจาก Good Inspection ให้นะครับใครที่สนใจนะครับโทรหาซิ่งได้เลยนะครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม หนึ่ง สอง สี่ ห้า สี่ ห้า ครับผม ฝากกดติดตามกด Subscribe ช่องไว้นิดนึงนะครับจะได้ไม่พลาดรถที่เข้ามาใหม่ๆวันนี้ซิ่งขออนุญาตลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ